This is teapot.
มันเหมือนจะหล่นนะเพชร
บ้านเรือก็จะมีทั้งหมดประมาณ 3,000 กว่าลำอะค่ะ
Make local tea. It's local tea.
Tea. Photo.
The salt tea. This is milk and salt. This is teapot. It's called samawar.
แก้วเท่าไหร่เนี่ย How much?
It's a tradition. This is 10 rupee.
10 รูปี
เอา
10 รูปีเองแก้วละ 5 บาทเอง บ้านไม่รู้ทำจากดินหรือว่าทำจากขี้ม้าขี้วัวนะคะ เขามาดูของแปลกเราเป็นคนแปลก ไม่หรอกเขามาเสนอทัวร์ ขี่ม้าอะไรเงี้ย
เยี่ยมแล้ว นี่เนินนี่สวย
เมื่อกี้ขาไปไม่ได้แวะนะคะ ไม่มีหมอกเห็นทิวเขาอย่างสวยเลย ตอนนี้หมอกลงมองอะไรไม่เห็นแล้ว
มันไม่เห็นหน้าไง
เออ เดินไปดิ and come back come back โอเค ไม่ได้มันใกล้เกิน <laughs> ขี่ม้าเมื่อวานนะ1,000 รูปี วันนี้100 รูปีอ่ะคิดดูดิ
จับดีๆเดี๋ยวหล่น เมื่อวานไม่ได้ขี่มาขี่วันนี้
โอ้ยขยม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 พี่ slow slow slowly baby ตามแม่มาด้วย
ลูกมันตามมา ถ่ายด้วยเพนบอกเขาว่าถ่ายด้วย ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอป่ะ มันเหมือนจะหล่นนะเพน หวาดเสียว
ฝนตกแล้วอ่ะ
This is city center. Srinagar city center.
อ๋อ ศูนย์กลางของเมือง ศูนย์การค้า ซิตี้มอลล์
This city called Dal Lake. Hello. Dal Lake. Dal Lake. Hotel and houseboat on the line. This road called Boulevard. Boulevard Road. Boulevard.
เรือสิคาร่า
อายุเป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดของแคชเมียร์นะคะ
อยู่เหมือนแม่น้ำเลยเนาะ
ใช่
สวยจังเลยด้าน
ไม่เหมือนทะเลสาบเลย
ด้านนี้สวยๆเนาะ
บ้านเรือก็จะมีทั้งหมดประมาณ 3,000 กว่าลำอะค่ะ
คนเยอะเลยเนาะไม่ใช่เฉพาะเรามา
คนเยอะ อินเดียก็เยอะค่ะ ช่วงนี้แบบเพราะว่าเขาอาศัยมายาตราด้วย แล้วก็มาเที่ยวเลย ใช่ค่ะ
สวยเนาะเขาเนาะ
มีนามาฮาวนี่เหรอ แล้วก็อีกอันหนึ่ง Meena Bazaar ทำไมลำนี้มาก่อนถึงทีหลังเนาะ มันก็ไม่ได้อยู่ในน้ำทั้งหมดอะนะ อยู่บนบกด้วยเหรอ อ๋อมันน้ำแต่น้ำตื้น
แสดงว่าเรือขยับไม่ได้เรือมันแบบเรือมันเป็นโรงแรมเฉย
คือแบบมีเสาปักใช่ไหมคะอาจารย์
ๆใช่
ให้เขาเอาเข้าไปวางในห้องนั่งเล่นให้ไหม หรือว่าไปวางรวมในห้องนอนของน้องหนึ่งแล้วพี่ก็เลือกกันเอาเพราะเราไม่ได้
อุ้ยสวยสวยสวย
เออนั่นดิ
ถอดเถอะ
ฮะ ต้องถามเนี่ยต้องถอดรองเท้าเปล่า
โอ้ยแล้วกล้าย่ำพรมเหรอ
นั่นสิ ของเขา
เอาถ้าสมมุติคนอื่นเขาใส่เขาย่ำมา โอ้ยหรูหรา ฮารุฮารามาก เขาบอกเป็นสถาปัตยกรรมตั้งแต่สมัย ราชินีวิกตอเรียค่ะของอังกฤษ อ๋อ แล้วก็ อ๋อ ข้างหน้าเป็นโซนห้องรับแขก ข้างหลังก็คือเป็นห้องธรรมดา
ข้างบนคืออะไรอ่ะ
อ๋อ นี่ห้องนอนจะเป็นแบบนี้ กินเหมือนกินชีอ่ะ
กลิ่นไม่ค่อยดีเนาะเอาเพนเอาห้องนี้ใช่ไหม
ห้องไหนก็ได้
สวยสุดนี่นะมีเตียงเล็กด้วยมีตรงนี้เล็กด้วย
ห้องของพี่มาดอนน่าสวยสุดเลย โอ
มีเตียงห้องเขาใหญ่ห้องเขาสุดสวน
้
สวยสุดสวยสุด
สวยสุดเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่เหลือ
หรูหราฮารุฮารา
ก็ไม่ได้เลือกนะมันไล่ไปเรื่อยๆไงเขาเอาเข้าอันนี้เข้าอันนี้ เอาไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวห้องนี้ต้องมานอนตรงนี้แล้วนะ
อุ้ยห้องน้ำอย่างสบายเลยห้องนี้มาดูดิ เขาบอกว่าหนึ่งครั้งในชีวิตต้องมานอนโรงแรมบ้านเรือนะคะ เราได้มานอนแล้ว นี่ไม่รู้ว่าเป็นของ อังกฤษหรือว่าเป็นของอินเดียเนาะ
เสร็จแล้วมาขึ้นเรือได้เลย
นั่งอย่างเงี้ยแล้วถ่ายอ่ะขอ uncle อ่ะ uncle นั่งหัวเรือนั่งอย่างเงี้ย
ให้เขาถ่ายให้พวกเธอสามคนนี่เห็นเนี่ยเขาอยู่หัว
เปิดม่านดีกว่าไม่ปิดม่านแล้วมันจะดู พี่มาดามพี่ปื้มนั่งอย่างนี้สองคนแล้ว
เอาลุกไปแล้ว
เดี๋ยวเรือล่มนะเดี๋ยวเรือล่มนะระวังนะ
ไม่รู้ว่าจะมีแบบหลังที่เก่าแก่ตั้งแต่สมัยอังกฤษ
แต่มาตรงนี้ไม่ค่อย
เขาบอกว่าน้ำเสียก็ไม่เสียเนาะ
มาตรงนี้ไม่ค่อยสวยแล้วเนาะ
นี่น้ำก็ดำหมดไม่เสียไง
มาตรงนี้ไม่ค่อยสวยแล้วอะตรงเขาอะ
ไม่เขาจะพามาดูว่ามันเป็นแหล่งช้อปปิ้งเนี่ยมีร้านค้ามีอะไรเต็มเลย
ตรงเมื่อกี้สวย
แต่ขายอย่างนี้ไม่ต้องแพงอยู่แล้วกว่าเขาจะลงมือมา
โอ้นี่ไงมีร้านผ้ามันเหมือนเนาะ ถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอ ก็ไปทางวิดีโอ
อุ้ยมันมีซอยเล็กซอยน้อยนะ อันนี้ก็มีเนี่ยซอยนี้ก็มี
กดด้วยเธอกดจะเริ่มเธอกดตรงนี้พอเธอจะนั้นเธอก็หยุด ไม่ได้เหมือนเนี่ยมือเธอถ่ายไปทั้งทั่วอย่างเงี้ยแล้วก็ปิดพอสัก20 วิอะไรก็ปิด ความยาวอ่ะ
ไม่เอาด้านข้างด้วยเหรอ
ถ่ายไม่เป็น
ก็คือเป็นหมู่บ้านเลยนะนี่เนาะ
วิดีโอเราต้อง pan นะถ้า
ขายด้านข้างด้วย
pan นะเขาใช้คำว่า pan นะว่า
เนี่ยน้องน้ำ
ไหนอ่ะโอ้ยน้องเป็ดน้ำอ่ะ
นี่อ่ะ เป็ดน้ำ
น้องเป็ดน้
เนี่ย
ไม่แบบมาขายอย่างนี้หรอกเราว่ามาจอด
ต้องเป็นเรือแบบเออ
เขาถึงเขาอาจจะอยู่2 วันเพราะแบบเรือมาจอด
ขายของ ป่าได้เออไปจำได้เลยอันเนี้ย
บอกแล้วไงว่าไอเรากินเราอะโนอยู่ตรงไหนแต่นี่เขาผลิตออกมาเพื่อสูงวัยแต่เด็กกับมันอีกช่องหนึ่งเด็กมันจะมีแบบพวกมีน้ำตาลมีปกติอะเขาเราโคอย่างนี้เลย
แต่เราก็กินไม่ดีเพราะมันมีแก๊สอ่ะ
กินได้ตอนนู้นจะ
ก็จะกินนอกจากเวลาที่มันแน่นท้องอ่ะ
กินส้มตำ ไม่กินส้มตำแล้วมันเลี่ยนอะเออเอาหน่อยนึงอะไรเงี้ย
ท้องอืดเนี้ยกิน เออใช่กินแล้วมันทำให้เลอก็โอเค
ส่วนใหญ่จะกินส้มตำเนี่ยแหละต้องไม่นั่น
เนี่ยสีดำเสื้อเธอ
ำ
มาเหมือนก๊อปปี้คนลายเดียวไม่
ลายเดียวกัน
คนละลายคนละลาย
ก็เหมือนกับไม่มันก็เหมือนกับขายส่งอะ
อันนี้ใหญ่ดอกใหญ่
แต่เพียงแต่ว่า
โอ้ยนู่นไปอีกไกลเลย
ใครจะได้แหล่งอะแหล่งที่มันเป็นต้นแบบอะ
ช่วงนี้ดีกว่าช่วงเช้าเนาะช่วงเช้ามันไม่เห็นอะไรเนาะ
ใช่ เขาบอกว่าตรงนี้เป็นสวนบัวลอยน้ำสวนผักสวนอะไรเขาสามารถย้ายที่ได้
มีนั่นกั้นไง
หืม
มี
คนพายเรือเขาลงไปยืนได้เลยค่ะ บนสวน Floating Garden
So this, and the other side, when we go down there, you find the land where you find the vegetable. This is all farmers are growing the vegetables. So all this land is man-made land.
ที่นี่ทำเป็นเรือหมดเลยนะสร้างภาพเป็น รูปเรือ
They fill the water, and now the government has started to make many more land.
สัญ ลักษณ์
ไม่ได้ถามทีค่ะ เขาพามาซื้อผ้า ในทะเลสาบ Dal lake เขามีร้านที่มี connection อยู่ สาคูข้าวโพดไกด์เขาเอามาจากเมืองไทยเลยนะคะ ผัดอะไรไม่รู้ ลาบไอโปรตีนเกษตร เขาเอามาจากไทยเลย อันนี้พี่เปิดด้วยใช่ไหม นี่ก็น่าจะเป็นของที่นี่ไก่เหมือนผัดพริกนะคะ
อยากกินอันนี้
แล้วก็ต้มข่าไก่เอามาจากไทย
ไว้แม่
นี่ห้องอาหารบนเรือ